ละครสั้น FC เมื่อฉันกับน้องไปว่ายน้ำไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ใครขอก็จำชื่อเขาไม่ได้เนาะ <laughs> นี่ แต่งตัวเสร็จหรือยัง วันนี้ เราอ่ะจะไปว่ายน้ำตรงที่เราอ่ะเคยไปเที่ยวสวนน้ำ อ๋อ เมื่อคลิปนั้นเหรอคะ ใช่ ที่เดิมนั่นแหละ ไป มันอยู่ไกลเนาะรีบไปเถอะ ชักช้าอะไรอยู่ได้เนาะ แล้ว ที่เดิมอยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารแถวๆภูเขา หรือบนภูเขาใช่ไหมคะ ใช่ใช่ อยู่น่าจะอยู่ใกล้ๆทะเลหรอมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย ตอนเนี้ยพี่จะไม่ขับรถให้มันบูบี้เลยนะ เอ้า พี่ นี่พี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะ รถก็บูบี้แล้วอะ นี่ หยุดพูดเลยนะ ถึงแม้ฉันจะขับรถไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าฉันก็ ขับรถพาพวกเธอเดินทางมาหลายครั้งแล้วนะ อ่ะ ก็ได้ เก่งก็เก่งถือตามพี่อะ ไม่ต้องชมก็ได้จ้ะ พอดีว่า พี่อายน่ะ ฮะ อายทำไมอะ ก็พี่ไม่ได้เก่งไง ไม่ต้องมาชมหรอก กว่าจะเอารถที่ติดบั๊กออกมาได้นะเนี่ย พี่ หนูอยากไป ว่ายน้ำมาตั้งนานแล้ว เราได้ไปตั้ง6 เดือนที่แล้วเนี่ย 6 เดือน นี่คิดถึงกันมากเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ หนูคิดถึงที่นั่นมาก ก็ดูสิ ว่าที่นั่นน่ะ สวยแค่ไหน แล้วก็ แบบมีวิวบรรยากาศมีสไลเดอร์เยอะแยะเลย อาจจะไกลหน่อย โห พี่ไกลแค่ไหนหนูก็จะไปอ่ะ เพราะว่า หนูว่านะ ไม่ได้ไปนานสักขนาดเนี้ย ใครไม่คิดถึงอ่ะ ก็บ้าแล้ว แหม จะคิดถึงอะไรขนาดนั้นเนี่ย จริงครับพี่ อ้าว ถึงสะพานแดงแล้ว สะพานที่ความลับเยอะที่สุดในเกมซากุระ แล้วก็หลอนที่สุดในเกมซากุระ จริงไหมแต่มันเป็นแค่ความเชื่อเนาะ ไป นี่ไง นั่นไง เจอแล้วสวยงาม อ๋อ นั่นไง สวยเลิศ มากๆ ก็อาจจะเป็นแนวเดิมนะคะละครสั้นเรื่องนี้ ก็ จอดนี้แล้วกัน ไม่มีที่จอดละ ไปกันเถอะน้องๆ ลงมาเร็วๆ นี่นะ เดี๋ยวก็เผลอไปลงเล่นน้ำก่อนจ่ายตังค์เหมือนตอนมาสวนน้ำครั้งนั้นอีก งั้นไปแบบนี้แหละ โห ก็พวกเราอยากเล่นนี่ครับ จริงพี่ เออ มันก็จะได้เล่นอยู่หรอก จะเล่นพวกเนี้ย น้ำลึกจะตาย เฮ้ย สวัสดีค่ะ โอ้ นี่มัน มนุษย์แมวอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็ผมเคยเป็นคนที่นี่ คุณไม่รู้จักผมจริงๆหรอครับ อ๋อเปล่าค่ะ ว่าแต่ ทั้งหมดกี่บาทเหรอคะ 200ครับ เล่นได้ทั้งวันเลยนะครับ อุ๊ย จริงเหรอคะ จริงครับผม นี่ค่ะ หูเข้าไปเล่นดีกว่า ใครอยากเล่นอะไรก็เชิญตามสบายเลยนะ นี่ไง ไป คือเราไปว่ายน้ำ นี่ หูย อาจจะไม่เป็นเหมือนคลิปที่แล้วก็แล้วกันนะ แต่อันนั้นเป็นเที่ยวส่วนนี้มาว่ายน้ำนะจ๊ะ โห การว่ายน้ำครั้งนี้เนี่ย จะว่าไปมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วน้องๆล่ะ ยังไม่ลงมาอีกเหรอ ไม่เป็นไรหรอกว่ายรอเดี๋ยวก็ลงมาเองแหละ ไปอีกหนึ่งบาทให้งั้นน่ะ เราไปเล่นน้ำกันดีกว่า ไปว่ายน้ำกัน ได้เลย แล้วอยากจะลงเล่นตรงนี้อะ แต่ไม่กล้า มันลึกเกินไป ใช่ มันลึกเกินไป เราน่าจะลงไม่ได้หรอก เพราะว่า ขนาดผู้ใหญ่ตัวสูง 180อะ ยังลงไม่ได้เลย แล้วเราจะเล่นไหนกันดีอะพี่ เราเล่นสระเล็กนี่แหละ สระใหญ่อะ ก็ให้พี่เขาเล่นไปเถอะ ให้พี่เขาว่ายไปเถอะ ก็ดีนะ พี่อาบน้ำเล่นตอนนี้ แล้วว่าแต่ ไม่นอนเหรอ ถ้างั้นพี่ขอนอนอาบแดดตรงนี้ดีกว่า สบายดี โอ้พี่ทำอะไร ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย พี่มานอนตรงนี้ทำไม อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก วิ่งไปเล่นน้ำสระใหญ่ดีกว่า อ้าว อะไรของพี่เนี่ย วิ่งหนีเราเฉยเลย ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะ ก็ไปว่ายน้ำสระใหญ่ได้เหมือนกัน ถ้างั้น ไปหาพี่ดิ อะ อ้าว ทำไมเราเดินบนน้ำได้อะ เฮ้ย ได้ไงอะ อ๋อ ไหนเนี่ยพี่ พี่อยู่ไหนเนี่ย งั้นว่ายน้ำ ดำน้ำไปหา นั่นไง เจอตัวแล้ว หุยอยากจะไปเล่นสไลเดอร์อะ ถ้างั้นไปเล่นดีกว่า ขึ้นมาแล้วจะเล่นตัวไหนดีตัวนี้ หรือ อุโมงค์ดี ถ้างั้นเล่นสไลเดอร์ใส่ก่อนละกัน นี่ก็ไปเลยดีครับ หุยนี่น้องวิ่งขึ้นมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไม่สนุกหรอก ออกไป คนจะสไลด์ไม่เห็นหรือไง ตุ๋ม สนุกจะตายโอ้ การมาว่ายน้ำครั้งนี้ตามแฟนคลับเนี่ย สนุกมากเลยอ่ะ หูย น่าจะได้ว่ายต่ออีกตั้งนานเลยนะเนี่ย ก็ต้องขึ้นไปเล่นอีกดีกว่า เพราะว่าการมาว่ายน้ำครั้งนี้ มีคนขอต้องจัดให้อลังการสักหน่อย วันนี้จะเล่นของต้องเล่นให้ครบเซตก่อนจบคลิปไปเลย ตัวนี้มัน เล่นตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไป ไป ตุ้ม <laughs> อีกแล้วอ่ะ แล้วก็ตกมาว่ายน้ำแบบนี้สนุกมาก ต่อไปนี้ก็ไปเล่นตัวนั้นอีกดีกว่า ต่อไปก็ตรงนี้แหละ หูย ว้าว สนุกมาก ว้าว สนุกอ่ะ งั้นจะไปเล่นต่ออีกดีกว่า เพราะยังมีอีกเยอะเลย นี่ งั้นเล่นต่อเลย นี่ ลงไปแบบชิลๆ แบบไม่กรีดสักคำ เพราะว่า มันไม่เสียว ไปแบบนี้แหละ ไปเลย สนุกสนุกมาก นี่ สนุก ถ้างั้น ไปที่ไหนต่อดี อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว นั่นตรงนี้แหละ น่าจะสนุกที่สุด เพราะมันไกลที่สุด สไตล์เดิมลงไป แบบชิลๆ จะว่าไปแล้วเนี่ย ลายก็ฉูดฉาด ดูแสบตาเหมือนกันเนี่ย โห รู้สึกว่าสนุกมาก โห จะถึงน้ำแล้ว ว่าแต่ ไปเล่นสไลเดอร์สักตัวหนึ่ง แล้วก็ ไปนั่งพักเลยดีกว่า โอ้ย ตกน้ำอีกแล้ว เฮ้ย นี่ ตรงนี้แหละ ถ้างั้นไปแบบชิลๆเลยละกัน โอ้ย ไม่กรีดไม่ร้องสักคำ บอกว่าเราเล่นมันจนชินแล้วแหละ <laughs> นี่ เรีย ร้อย ถ้างั้นว่ายไปนั่งพัก ว่ายไปนั่งพักหรือบินไปเลยดีกว่า นี่ไง นั่งพักดีกว่า ว่าแต่นั่งพักเฉยๆมัน น่าเบื่อแฮะถ้างั้น อ๋อ หากาแฟมาจิบดีกว่า เราก็ต้อง ถ้างั้นนั่งชิวๆไป แล้วก็ค่อยกลับบ้านแล้วกัน ละครสั้น FC เรื่องนี้ก็ต้องขอจบลงไปแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อาจจะเสียงเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่าเป็นหวัดขออภัยนะ บ๊ายบาย